เนี่ยผลิดอกออกผลทำให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข ทฤษฎีใหม่จัดพื้นที่ยังไงยังพอจำได้ไหมยังพอจำได้ไหมคะ ลองทบทวนของคุณครูพจนีนิดหนึ่งสิ น้ำหนึ่งดินสามตามพ่อบอกเขาบอกว่าไง ในเพลงเนี้ย จัดสรรพื้นที่เป็นอะไรบ้างมีพื้นอะไรบ้าง พื้นที่ที่เป็นอะไร
ทุ่งนา
เป็นอะไรบ้างคะ
ทำนา 30
เริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
ทุ่งนา
พื้นที่ดินเพื่อเป็นที่นาปลูกอะไรคะ
ข้าว
ปลูกข้าว กี่
30%
30% อะไรอีก พื้นที่ดินสำหรับปลูกอะไรนะคะปลูกอะไรที่นักเรียนวาดกันต้นมะพร้าวต้นม่วง
ปลูกไร่ ปลูกไร่
พืชไร่นานาพันธุ์เลยใช่ไหม มะม่วงมังคุดละมุดลำไยอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะอีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่
30%
30อ่ะส่วนที่สองแล้วแหละส่วนที่สามอะไรอีก
ขุดบ่อเลี้ยงปลา
อะไรนะ
ทำสระน้ำ
ทำอะไรนะคะ
สระน้ำเลี้ยงปลา
พื้นที่น้ำใช่ไหมขุดบ่อ อาจจะเลี้ยงปลาด้วย กี่เปอร์เซ็นต์
30%
30ส่วนสุดท้าย
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยกับอะไร
บ้าน
ที่อยู่อาศัยเลี้ยงอะไรด้วย เลี้ยงสัตว์ กี่เปอร์เซ็นต์
10%
10% แสดงว่ายังจำได้อยู่นะคะปรบมือดังๆให้ทุกคนที่ตอบด้วยค่ะ ชาวนาหน้าใส ทำใหม่อย่างที่พ่อสอนทำให้ดินดำน้ำดีรวมทั้งโครงการอะไรด้วยที่แก้ปัญหาดินที่เป็นดินไม่สามารถปลูกพืชผลอะไรได้เนี่ยดินที่ คนมองโดยทั่วไปว่าเปล่าประโยชน์เนี่ยพระองค์ท่านก็ทำไมคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ทำไมคะ พระราชทานแนวอะไร แนวอะไรแนวแกล้งดินใช่ไหมหรือจะบอกว่าเป็นทฤษฎีก็ได้แกล้งดินอันเนื่องมาจากพระราชดำริใช่ไหมคะแกล้งยังไงแกล้งยังไงใครทราบ <laughs> ทางนี้บอกพรวนดินใช่ไหม นักเรียนมีความรู้บ้างไหมลองไปอ่านดูนะคะไปหาอ่านดูแกล้งดินเป็นไงแกล้งดิน ไปตบดินไปตีดินใช่ไหม <laughs> ก็มีวิธีการใช่ไหมคะก็บอกว่าอะไรบ้างล่ะ ดินที่เป็นดินเปรี้ยวใช่ไหมคะเอาน้ำไปขังไว้ให้ทำไมเลยให้ดินเนี่ยเปรี้ยวเต็มที่เลยเปรี้ยวที่สุดเลยเสร็จแล้วก็ทำไมคะ ปล่อยน้ำออกใช่ไหม ให้ดินเนี่ยตอนแรกเอาน้ำไปขังไว้ก่อนให้ดินทำอะไรล่ะปฏิกิริยาเคมีทำให้ดินเปรี้ยวที่สุดเลยเสร็จแล้วก็เอาน้ำทำไม เอาน้ำออกระบายน้ำออก แล้วก็ปรับสภาพดินด้วยอะไรด้วยอะไร นักเรียนเคยเห็นเขาเลี้ยงกุ้งไหมบางครูเนี่ยเคยเลี้ยงพอปล่อยน้ำออกแล้วเนี่ยเขาก็จะซัดอะไรนะซัดอะไร เคยเห็นไหมขาวๆปูนขาวนะคะเพื่อปรับสภาพดินให้ไม่เปรี้ยวสามารถทำไมคะ ปลูกพืชผักได้นั่นเองนะคะพืชผลได้นี่ก็คือแนวแกล้งดินตามพระราชดำรินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเห็นว่าโอ้โหพระอัจฉริยภาพ นะนับประการที่ส่งผลให้คนไทยเนี่ยทำไมคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะพวกเราเนี่ย ได้ทำไมคะเข้าไปศึกษาบ้างไหมลองไปศึกษาดูนะคะ ไปพิมพ์ก็ได้นะคะนักเรียนจะทราบเรื่องแกล้งดินเนี่ยแกล้งยังไงมีตั้งหลายวิธีนักเรียนก็ลองเข้าไปอ่านดูทฤษฎีใหม่ถ้ายังจำไม่ได้ก็ลองเข้าไปศึกษาดูมีที่ไหนบ้างนักเรียนควรจะเรียนรู้นะคะ ฝากไว้กันแล้วกันเป็นเรื่องของบ้านของพ่อนะคะ วันนี้คุณครูก็มีบ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะเป็นบ้านของพ่อเหมือนกันแต่เขาจะใหม่ๆเนี่ยเขาจะอยู่แบบอะไรล่ะ นี่ก็บ้านฉันนั่นก็บ้านเธอแบ่งแยกนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องกลับมาทำไมกันเหมือนในเนื้อเพลงบ้านของพ่อก็คือต้องรู้รักสามัคคีกันจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีใครอยู่ในโลกนี้ได้เพียงลำพังถาม สมภพอยู่คนเดียวได้ไหม ในโลกเนี้ยสมภพจะอยู่คนเดียวได้ไหม ไม่ต้องถึงขนาดในโลกหรอกในบ้านสมภพเนี่ยมีกี่คนมีคนคะมีคุณพ่อมีคุณแม่มีคุณลูกอีกสองใช่ไหมรวมเป็น มีน้องไหม มีรวมเป็นเท่าไหร่ปู่ย่าด้วยครอบครัวใหญ่เลยกี่คนนะคะ หลายคนนับไม่ถ้วนสมพงษ์อยู่คนเดียวได้ไหม ให้สมภพอยู่คนเดียวได้ไหมขาดสมพงษ์ได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะนั้นทุกคนอยู่คนเดียวไม่ได้ทุกคนต้องมีบ้านเพราะนั้นบ้านของแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นไงอ่ะ ก็อาจจะมีสภาพแตกต่างกันไปใช่ไหมคะนักเรียนมาดูเรื่องนี้คุณครูต้องการให้นักเรียนอ่านเรื่องนี้เลยนะคะเรื่อง บ้านเขาบ้านเรานะคะ บ้านเขาบ้านเราลืมพิมพ์ผู้เรียบเรียงไว้นะคะเดี๋ยวคุณครูบอกนิดนึงสำริดพุ่มสุวรรณและชมัยพรแสงกระจ่างเป็นผู้เรียบเรียงนะคะประภาสินีเจริญสกุลชัยพรเนี่ยเป็นผู้วาดภาพประกอบนะคะต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วย เป็นของกระทรวงศึกษาธิการและสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยร่วมกันนะคะ อยากอ่านหรือยัง สองบ้านนี้เขาเป็นยังไงกัน รักกันดีไหม
ไม่ดี
กลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไหม
ไม่
เดี๋ยวลองไปอ่านดูพร้อมหรือยังที่จะอ่าน พร้อมแล้วให้อ่านแล้วทำอะไรดี
ตอบคำถาม
สองคนนั้นงัดข้อกัน บ้านหนึ่งงัดข้อกับอีกบ้านหนึ่งดีไหมดีไม่ดี เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีงัดข้อกัน
ไม่ดี
บ้านเขากับบ้านเรางัดข้อกันดีไหม คำว่างัดข้อแปลว่าอะไร
ขัดแย้ง ขัดแย้งกัน
ถ้าตีความหมายไปในแบบสำนวนก็จะบอกว่าอะไร ไม่ถูกกันขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน อ่ะ บ้านเขาบ้านเราจะเป็นอย่างไรให้อ่านแล้วทำอะไร ลองตั้งจุดประสงค์ในการอ่านสิ
ตอบคำถาม
อยากทำอะไร
ตอบคำถาม
ตอบคำถามแสดงความคิดเห็น อ่ะว่าไป ให้อ่านเรื่องบ้านเขาบ้านเราเพราะอ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมที่เราทำต่อจากการอ่านให้อ่านออกเสียงนะคะไม่ใช่เป็นร้อยแก้วแต่เป็นร้อยกรองนะคะร้อยกรองสองบ้านนี้จะเป็นอย่างไรเป็นบ้านหลังหนึ่งกับบ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหมหรือเป็นลักษณะของหมู่บ้านหนึ่งกับอีกบ้านหมู่บ้านหนึ่งหรือเปล่านะคะนักเรียนไปดูแล้วก็ตั้งใจอ่านด้วยนะคะอ่านแล้วให้ทำอะไรลำดับแรกเลยอ่านแล้วนักเรียนให้ ถอดความนักเรียนเคยถอดความหรือยังเคยแล้วนะคะ แล้วก็ทำไมด้วย ตอบคำถามจากนั้นให้นักเรียนสรุปเรื่องได้ไหมไหวไหมเป็นร้อยกรองไม่มีคำยาก มากมายเท่าไหร่นะคะคำไหนที่ยากเดี๋ยวเราช่วยกันแปลความหมายกันแล้วกัน เอาอ่านค่ะ มีคำไหนที่นักเรียน เห็นไม่ครบบอกนะคะ
หมู่บ้านทางเหนือคนไม่เอื้อเฟื้อทิ้งขยะทุกวัน
เป็นอะไรนี่บทร้อยกรองเป็นอะไรคะเป็นโคลงเป็นฉันเป็นกาบเป็นกลอน เป็นอะไร
กลอน
เป็นกลอนกลอนอะไรคะ กลอนอะไร
กลอนสี่
วรรคหนึ่งมีกี่คำ
สี่
สี่เพราะนั้นเป็นอะไร
กลอนแปด กลอนสี่
กลอนสี่ นู่นไปกลอนแปดเลย บอกให้นับวรรคมีกี่คำ
กลอนสี่
อ้าวนักเรียนแบ่งจังหวะในการอ่านถูกหรือยัง ลำคลองไหลผ่านหมู่บ้านทางเหนือ คนไม่เอื้อเฟื้อทิ้งขยะทุกวันอ่านแบบนี้นะคะแบ่งจังหวะแบ่งวรรคตอนให้ถูก
หมู่สา ของเสีย เขี่ยเขี่ยลงทาง ของเหม็นเหล่านั้นไหลตามน้ำมา บ้านเหนือสำราญบ้านล่างแทบบ้า หัวอกตกผวา ทางกลางหงอยเหงา น้ำที่เคยใส กลายเป็นน้ำเน่าชีวิตอับเฉาธรรมชาติอับปาง โอ้น้ำเจ้าเอ๋ยเคยใช้ทุกอย่างอากินซักล้างบัดนี้ดำคล้ำ
ดำคล้ำหรือดำคล้ำ
ดำคล้ำ ดำคล้ำ
อ่านให้ถูกอ่านให้ถูก
เดือดทุกข์ร้อนใจโรคภัยตอกย้ำเด็กเล็กชอกช้ำผู้ใหญ่ย่ำแย่ บ้านล่างปรึกษาปัญหาต้องแก้บ้านเหนือแน่แน่จึงไปขอร้อง บ้านเหนือยิ้มเยาะหัวเราะลำพอนี่เป็นลำคลองของคนบ้านเรา ขอทิ้งเพียงนิดเป็นสิทธิ์เทียมเท่าน้ำคลองของเราเราทำได้ทัน บ้านล่างแสนเศร้าสิทธิ์เราเท่ากันแต่ควรเธอฉันไม่ล้ำสิทธิ์ใคร ที่ประชุมนั้นงงตกลงไม่ได้บ้านล่างเสียใจบ้านเหนือเมืองนอง ไม่ช้าไม่นานหมู่บ้านเหนือทองผู้คนจับจองที่อยู่ทำกิน ทิ้งขยะหลากหลายสายน้ำขุ่นสิ้นบ้านเหนือแดดิ้นกลางตามซ้ำรอย เข้าใจบ้านล่างทุกอย่างกระจ่างถ้อยบ้านใหญ่บ้านน้อยจับมือรวมทาง ขอร้องทุกคนเริ่มต้นอีกครั้งรักสายน้ำกันเป็นสายชีวิต ต้นน้ำท้ายน้ำต่างช่ำชื่นจิตธรรมชาติแนบชิดธรรมะแน่ใจ
ต่างฉ่ำชื่นจิตนะคะ ธรรมชาติแนบชิดธรรมะแนบใจ
แจ่มแจ้งเรื่องดีแม้มีสิทธิ์ใดไม่มีสิทธิ์ไปทำลายทรัพยากร
จบปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่านแล้ว จับใจความได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ สั้นๆไม่ยาวเลยนะ